สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับคลิปนี้ชวนคุยหลายเรื่องหลายประเด็นเลยครับตลาดซื้อขายนับถอยหลังวันนี้วันที่ 27 ก็เท่ากับว่าเหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีกประมาณสัก 3 วันนะครับ3 วันตลาดนี้ก็จะจบลงครับทุกท่านครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่ฝุ่นตลบอยู่นะครับแล้วก็กำลังรอลุ้นสำหรับแฟนผีอยู่ก็คือดีลของมาริโออูกาเต้เมื่อไหร่จะจบสักทีนะครับก็เมื่อวานนี้ผมคุยกันไปว่ามันก็คงจะท้ายๆตลาดอาจจะมีเสียวๆหน่อยนะครับแต่คิดว่าก็คงน่าจะได้แหละแต่เสียวๆนิดนึงนะครับแล้วล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้าครับเมื่อมีภาพของเจสันวิลค็อกซ์นะครับ ที่โดน snap ออกมานะครับว่าเจ้าตัวนั้นกำลังจะขึ้นเครื่องบินไปที่ฝรั่งเศสนะครับแหมถ้าเจ้าตัวกำลังจะเดินทางไปที่ฝรั่งเศสแล้วเนี่ย มันคงไม่ใช่ไปทำอย่างอื่นคงไม่ใช่ไปดูแฟชั่นมั้งแฟนบอลบอกนะครับก็คงน่าจะไปจัดการดีลนี้ให้เรียบร้อยแหละนะครับก็น่าจะพอใจชื้นได้บ้างไหมแบบไหนอย่างไรรวมถึง จากเมื่อวันที่ผ่านมามีเรื่องใหม่นะครับก็ขยายความเพิ่มเติมก็คือจากเรื่องของซานโชนะครับที่มีเชลซีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับว่า ซานโชนั้นจะ ซานโชไปแล้วเบนชิเวลมาสเตอร์ลิงมาแบบนี้หรือเปล่ารวมถึงเรื่องมันเริ่มจะถูกโหมมากขึ้นว่ามาซานโชกับสเตอร์ลิงซานโชมาซานโชไปสเตอร์ลิงมาแบบนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ชวนทุกคนคุยกันนะครับเดี๋ยวเตรียมคำตอบไว้ตอบผมด้วยว่าถ้าเป็นแบบนี้เอาหรือเปล่า ซานโชไปเชลซีแล้วก็สเตอร์ลิงมาแมนยูยังไม่ต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้เรื่องของหลักการเงินการจ่ายเงินดงเงินเดือนยังไม่ต้องนะเอาแค่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เอาหรือเปล่ามาคุยกับผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตอีกหลายเรื่องเลยวันนี้มีหลายเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับรวมทั้งเรื่องของฮานิบาลด้วย confirm ไปเบิร์นลี่นะฮะมาคุยกันนะครับใน แมนยู Corner นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของ Fluke Fam ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของ Fluke Family ครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันนะครับอัปเดตเรื่องของดีลหลักๆก่อนนะครับดีลของมาริโออูกาเต้นะครับ ผมใช้คำนี้ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรอเดินทางครับมาริโออูกาเต้รอเดินทางจากฝรั่งเศสมาที่อังกฤษมาที่แมนเชสเตอร์นี่แหละครับอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวหลายคนนะครับที่พูดถึงดีลของมาริโออูกาเต้นะครับก็บอกว่า แมนยูเนี่ยอ้างอิงจากโรมาโน่เนาะนะครับบอกว่าแมนยูเนี่ยกำลังเตรียมที่จะปิดดีลของมาริโออูกาเต้นะครับซึ่งตอนเนี้ย อูกาเต้นั้นสามารถย้ายมาอยู่กับแมนยูแบบถาวรได้ละนะครับซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็ดูน่าจะเป็นไปตามแผนนะครับก็รอการยืนยันในรายของสกอตแม็กทูมิเน่นะครับกับการย้ายไปนาโปลีนะครับก็รอ confirm รอทุกอย่างรอเปิดตัวรอ confirm จากสโมสรเรียบร้อยนะครับก็ ดีลนี้ก็จะส่งให้ดีลของอูกาเต้นั้นสามารถย้ายมาอยู่กับแมนยูได้แบบถาวรนะครับโดยที่ก็จะไม่ต้องไป มองซับซ้อนถึงเรื่องของเงื่อนไขในการ ยืมตัวแล้วก็บังคับซื้อขาดอะไรแบบนั้นแล้วนะครับโดยที่โรมาโน่เขาบอกเพิ่มเติมว่า แมนยูนั้นจะ ดำเนินการในการคว้าตัวอูการ์เต้แบบถาวรตามที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นต้องการนะครับขณะที่ตัวอูการ์เต้นั้นก็ชัดมากชัดสุดๆจริงก็ชัดมานานแล้วล่ะนะครับว่าสโมสรที่เขาต้องการย้ายมาอยู่เนี่ยก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่พูดถึงจริงๆแล้วท้ายตลาดเนี่ยมันบีบคั้นทุกฝ่ายเนาะนะครับมันบีบคั้นทั้งทีมที่ต้องการที่จะปล่อยออกอย่างปารีสนะครับแล้วก็บีบคั้นทั้งทีมที่ต้องการจะซื้อด้วยนะครับอย่างยูไนเต็ดแล้วก็ในความร้อนรนของนักเตะเองด้วยนะครับจาก2เกมแรกนะครับที่ไม่ได้มีชื่อมันก็ชัดมากๆแล้วนะครับว่ายังไงอูการ์เต้ก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมแล้วก็อูการ์เต้ก็จะต้องย้ายทีมแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันจะย้ายรูปแบบไหนอย่างไรนะครับและที่สำคัญคือ จากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วผมอัพลงเพจไปแล้วล่ะนะครับว่ามีภาพของวิลค็อกซ์เนี่ยเดินทางนะครับเตรียมตัวที่จะรอขึ้นเครื่องอยู่ที่สนามบินแมนเชสเตอร์นะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปปารีสซึ่งสื่อนั้นก็คาดว่าไม่ต้องสื่อหรอกแฟนบอลอย่างเราแหมมาเดินทางไปปารีสตอนนี้ขึ้นเครื่องที่แมนเชสเตอร์ไปปารีสจะไปไหนจะไปทำอะไรมันก็คงเดาได้ไม่ยากนะครับว่าก็คงจะไปทำงานภารกิจให้มัน สำเร็จรุ่ร่วงนะครับเรื่องของดีลของมาริโออูกาเต้นั่นเองนะครับนับถอยหลังอย่าลืมนะครับวันที่27 28 29 30เหลือ3วันนะครับเหลือ3วันนะครับต้องปิดดีลให้ได้ต้องจบให้ได้ลุ้นหน่อยกดดันกดดันหน่อยเผลอๆนี่อาจจะคืนสุดท้ายอ่ะ <laughs> เผลอๆอาจจะคืนสุดท้ายนะครับที่จะได้แบบ อดตลับขับตานอนกันว่า here we go สักทีจะได้นอนนะครับอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะดีลนี้ความคืบหน้าเป็นแบบนี้ครับทุกท่านครับคราวนี้มาดูเรื่องใหญ่ของช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนี้นะครับคือที่บอกว่าเรื่องใหญ่คือผมว่าเรื่องของอูกาเต้มันคงน่าจะเป็นเรื่องรองแล้วเพราะว่ามันคิดว่ามันความคืบหน้ามันเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็น่าจะ 90% ก็น่าจะ clear cut ชัดเจนก็น่าจะจบได้แต่เรื่องใหญ่ของโค้งสุดท้ายของตลาดของแมนยูคือเรื่องของเจดอนซานโชครับ เรียกว่าข่าวคราวมาหลายทิศทางเลยนะครับตอนนี้สโมสรที่เป็นข่าวกับซานโชอย่างยูเวนตุสเป็นข่าวก่อนหน้านี้เชลซีตามมานะครับอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวหลายคนตอนนี้มันช่วงโค้งสุดท้ายเลยนะครับฟลอเรนพลัตเทนเบิร์กฮะ เขาบอกว่าทั้งยูเว่แล้วก็เชลซีเนี่ย ยังดูเรื่องของข้อตกลงกับความเป็นไปได้ในการที่จะดึงตัวเจดอนซานโชมาร่วมทีมนะครับมีการเจรจากันเกิดขึ้นกับยูไนเต็ดแต่ถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้านะครับ พลัตเทนเบิร์กบอกว่าดีลนี้มันดูมีความซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องของการพูดคุยซึ่งก็ต้องรอจนถึงเรียกว่าวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะเลยทีเดียวแหละนะครับขณะเดียวกันก็มีความเป็นไปได้ครับที่ซานโชจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปด้วยครับ มาดูผู้สื่อข่าวอย่างร็อบดอสันกันบ้างครับคุณผู้ชมครับร็อบดอสันเนี่ยบอกว่าเชลซีสนใจตัวของซานโชแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเจรจาใดๆที่เป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมนะครับยังไม่มีส่วนยูเว่ยังคง เรียกว่าให้น้ำหนักกับการยืมตัวมากกว่าครับยูเว่ยังคงให้น้ำหนักกับการยืมตัวมากกว่า โรมาโน่บ้างโรมาโน่บอกว่าเชลซีจะคว้าตัวเจดอนซานโชได้ก็ต่อเมื่อ แนบตัวผู้เล่นมาแลกเปลี่ยนตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้แมนยูยังไม่ได้ไปถึงขั้นตอนนั้นเหมือนกันนะครับ ไซมอนสโตนบ้างไซมอนสโตนบอกว่าแมนยูต้องการขายขาดหรือว่าปล่อยยืมพร้อมกับบังคับซื้อขาดนะครับในดีลของซานโชเนี่ยโดยที่แมนยูนั้นไม่ได้สนใจนะแต่อย่างเบนชิเวลที่คาดว่าจะเป็นข้อเสนอของฝั่งเชลซีนะครับและ ถ้าผมแนบท้ายจากข่าวของผู้สื่อข่าวหลักๆนะครับมันก็มี ทฤษฎีความเป็นไปได้นะครับคือยังไม่เรียกว่าถ้าเอาข่าวนี้มาเล่นเนี่ยมันสร้างกระแสได้เยอะเนาะนะครับนั่นคือการดีลแบบ แนบสลับตัวกันระหว่างซานโชกับสเตอร์ลิงนะครับ ยังไม่ได้มีน้ำหนักมากนักแต่ก็ถามทุกคนแหละครับอย่างที่ผมจั่วไว้ตอนต้นคลิปว่าเอาหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันมีสื่อก็ทำภาพมาแล้วนะครับอ่ะงั้นก็ถ้าเขาทำภาพมาแล้วเราก็คุยกันซะหน่อย ผมว่าน้ำหนักของดีลนี้ ไม่รู้สิผมว่าไม่โอเค ผมว่าไม่โอเคผมว่าความ เรียกว่าความสมเหตุสมผลความเป็นไปได้เนี่ย ไม่โอเคครับ ที่จะเอาเจดอนซานโชไปอยู่ในดีลผมไม่ได้ใช้คำว่าแลกแล้วกันไปอยู่ในดีลของ การที่จะซานโชไปและเซอร์ลิงมาเนี่ยผมว่าไม่สมเหตุสมผลผมอาจจะยังไม่ได้ใช้คำว่าไม่เอาซะทีเดียวนักนะครับก็แต่ก็คือจริงๆก็ไม่เอานั่นแหละนะครับแต่ผมว่าไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับคือเอาตามตรงกันนะเอาแบบจริงๆเลยคือถ้าจะเป็นแบบนี้นะเก็บซานโชไว้ดีกว่า เก็บซานโชไว้ดีกว่าเก็บซานโชไว้เล่นยังจะดีเสียกว่าที่จะเอาเซอร์ลิงมา ไม่ใช่เซอร์ลิงไม่เก่งหรือไม่ใช่อะไรแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะ ความคุ้มค่าในเรื่องของราคาต่างๆความคุ้มค่าในการใช้งานนะครับ ซานโชยังสามารถทำความคุ้มค่าให้ได้แม้ว่าจะไม่รู้ว่าความคุ้มค่านั้นจะไปอยู่ตรงไหน ยังสามารถสร้างมูลค่าให้กับทีมได้ ยังเป็นไปได้ครับในแง่ของมูลค่า แต่ถ้าเกิดว่าเซอร์ลิง มูลค่ามีแต่จะตกลงตกลงตกลงทุกวันทุกวันนะครับเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงเวลาที่เคยดีที่สุดของเขามันเป็นโค้งมันเป็นช่วงโค้งลงมาแล้วนะครับแม้ว่าเซอร์ลิงจะสามารถเรียกว่ากระชากหายวิ่งแล้วหายได้ดีกว่าซานโชก็ตามแต่ผมมองเรื่องของ มูลค่า value อะนะครับของ ซานโชในใจผมยังมีอยู่มากกว่ายังสามารถทำอะไรแล้วก็ช่วยทีมได้มากกว่าในอนาคตทั้งในแง่ของในสนามแล้วก็การเจรจาซื้อขายต่างๆในตลาดต่อๆไปผมก็ยังมองอย่างนั้นนะผมยังมองว่าเก็บถ้าจะเป็นอย่างนี้นะเก็บซานโชไว้ยังดีสักกว่าถ้าไปแล้วไม่ได้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยผมมองอย่างนี้ครับ มองไงบ้างนะครับอยากอ่านคอมเมนต์ของทุกคนเหมือนกันนะฮะ วันนี้เราว่าด้วยเรื่องของตลาดซื้อขายเยอะเลยฮันนิบาลด้วยครับฮันนิบาลเมื่อวานนี้นะครับข่าวเฮียวีโกมาแล้วนะครับว่าเบอร์ลี่นั้นบรรลุข้อตกลงในการ ทานโทษนะฮันนิบาลนั้นบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปเบอร์ลี่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ แรกเริ่มต้องใช้คำว่าแรกเริ่มก่อนผู้สื่อข่าวอย่างลอรี่วิทเวลเนี่ยเขาบอกว่าบรรลุข้อตกลงในการ เรียกว่ายืมตัวนะครับในการยืมตัวเนาะยืมตัวแล้วก็มีพ่วงในการบังคับซื้อนะครับโดยที่ ก็มีการบอกว่า แมนยูนั้นเป็นฝั่งขอเปลี่ยนจากการยืมตัวพ่วงบังคับซื้อเป็นการย้ายแบบซื้อขาดเลยถาวรเนื่องจากว่าพวกเขาจะได้รับค่าตัวเร็วขึ้นนะครับตอนแรกเริ่มเนี่ย ข่าวที่ออกมาคือเป็นการยืมตัวแล้วก็พ่วงด้วยการบังคับซื้อนะครับแต่ข่าวที่มีตามหลังนะครับผู้สื่อข่าวหลายคนที่ ปล่อยข่าวตามหลังมาก็จะบอกว่าเป็นการขายขาดนะครับเป็นการขายขาดย้ายแบบถาวรเพราะว่าแมนยูนั้นต้องการที่จะได้เงินเข้ามาแบบรวดเร็วมากกว่านะครับโดยมีข้อตกลงเงื่อนไข ส่วนแบ่งนะครับในการขายครั้งต่อไปเหมือนเดิมครับเงื่อนไขนี้แมนยูแนบไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ มีเงื่อนไขในการซื้อกลับอยู่ด้วยนะครับซึ่งฮันนิบาลนั้นถือได้ว่าเป็นนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ครับทุกท่านครับดังนั้น ค่าตัวของฮันนิบาลนั้นจะสามารถลงบัญชี ของทีมได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มจำนวนครับโดยที่ไม่ต้องไปมีการหักอะไรใดๆอีกแล้วนะครับอันนี้คือตลาดซื้อขายที่หยิบมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็หยิบมาฝากกันนะครับทุกท่านครับ อ่ะช่วงท้ายคลิปนะครับ โอ้โหคลิปนี้ต้องบอกว่ามันคึกคักดีจริงครับทุกท่านครับเอามาใครอยากไปดูบอลด้วยกันนะครับใครสนใจท่านใดสนใจนะครับอยากกราบเรียนเชิญเลยนะครับไปดูฟุตบอลด้วยกันนะครับ Fluke Family นะครับจับมือกับพี่ชัยสรุปวิทูวินิตนะครับแล้วก็บริษัท BC Journey เราจัดทัวร์จัดทริปไปดูบอลพรีเมียร์ลีกไปฤดูกาลที่3นะครับ คลิปนี้จัดแบบช่วงหนาวๆเลยเอาแบบหนาวๆเลยนะครับ27 พฤศจิกาถึง 5 ธันวานะครับแล้ว ตอนที่เราทำกันบ้านเพื่อจะจัดโปรแกรมนี้ขึ้นมาเนี่ย โปรแกรมมันสวยด้วยนะครับทั้งสวยเรื่องโปรแกรมแล้วก็สวยเรื่องการเดินทางด้วยนะครับเอาโปรแกรมไปก่อนนะครับเราจะไปดูเกมที่แมนยูเล่นในบ้านเจอเอเวอร์ตันมีเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหนึ่งเกมแหละนะครับเจอเอเวอร์ตันนะ จากนั้นเนี่ยเราจะลงมาที่ลอนดอนแล้วก็ไปดูเกมเยือนที่แมนยูไปเยือนอาร์เซนอลนะครับดู2เกมนี้นะครับรวมทั้ง route การบินการเที่ยวก็สวยครับเพราะว่าเราจะต้องการความฟินในทริปนี้นะครับ เราไปลงที่สกอตนะครับแล้วก็เที่ยวด้านบนก่อนนะครับก็จะพาไปเที่ยวเอดินบะระคาสเซิลนะครับไปอิ่มเอมไปดูความสวยงามนะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างหน่อยนึงที่แมนเชสเตอร์เราจะ base ฐานทัพเราจะอยู่ที่แมนเชสเตอร์นะครับไป stadium tour ไปช้อปปิ้งเมกาสโตร์ไป hang out ไปปาร์ตี้นะครับไปช้อปปิ้งไปสนุกสนานด้วยกันนะครับดูบอลด้วยคู่แมนยูเอเวอร์ตันแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ลงมาที่ลอนดอนนะครับระหว่างขาลงก็มีไปช้อปปิ้งบิสเตอร์เอาท์เลทนะครับลงมาลอนดอนนะครับแล้วก็มาฐานทัพแล้วก็จะมาอยู่ย้ายมาอยู่ลอนดอนแล้วนะครับจากนั้นก็ ไปเที่ยวช้อปปิ้งออกฟอร์ดสตรีทนะครับต่างๆนานาใดๆไปถ่ายรูปด้วยกันนะครับแล้วก็รวมทั้งดูเกมที่แมนยูบุกไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมทุกคนครับเอมิเรตสเตเดียมนะครับผมยกมือสารภาพแล้วผมยังไม่เคยไปเหยียบที่เอมิเรตสเตเดียมสักครั้งเข้าไปข้างในยังไม่เคยเลยครับทริปนี้ก็อยากสัมผัสความฟินความยิ่งใหญ่ของสนามเอมิเรตสเตเดียมเหมือนกันกับทุกท่านนี่แหละฮะถ้าได้สนใจนะครับค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้นะครับ 159,000 บาท นี่คือราคา Early Bird นะครับ 159,000 บาทนะครับ ราคานี้จะยาวไปตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้นะครับ เป็นราคา Early Bird นะครับ จากนั้นราคาจะขยับเป็น 170,000 บาท 170,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ที่ 065 158 5165 นะครับ 065 158 5165 หรือว่า Line ID นะครับ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันก่อน เอาโปรแกรมทัวร์ไปก่อนได้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะฮะที่ Y1 Y111 นะครับ Y1 Y111 ท่านใดสนใจเชิญเลยนะครับ Fluke Family ใช้สรุตแล้วบริษัท BC Journey พร้อมดูแลทุกท่านอยู่นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ